สวัสดีเช้าเช้าครับคอกแดนดอกบัวครับแดนดอกบัว TRD วันนี้ก็ อยู่กับผมครับครูหมูครับ พบกันวันนี้ นะครับวันจันทร์ที่3กุมภาพันธ์ พุทธศักราช2568ครับ วันนี้ก็อยู่กับเด็กๆไทยหลังอาน นะครับ อยู่นี้มี2คอกนะครับ หลายคนอาจจะว่าทำไมมันหลายสีครบเลยนะครับนี่ สีแดง สีดำ สีกลีบบัว สีสวาด ครบสีทั้ง4สีเลยครับ ตัวนี้กับตัวนี้คอกเดียวกันตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้และตัวนี้คอกเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นแม่พ่อแม่เป็นสวาดนะครับ เนี่ย ตัวนี้ได้บ้านแล้วนะครับ ชื่อตีเล็ก ส่วนตัวนี้เป็นเพศผู้ นะครับเพศผู้ได้บ้านแล้วตีเล็ก ตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับยังว่างอยู่นะครับ ตัวนี้เพศเมียยังว่างส่วนตัวนี้สีแดงนะครับ เพศผู้ครับ ก็ยังว่างคอกนี้4ตัวยังว่างทุกตัวครับมีเพศผู้ตัวเดียวตัวนี้ก็เพศเมียตัวนี้ก็เพศเมียดำตัวเมียครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแดงฟางข้าวอ่อนๆนะครับก็ยังว่างเช่นกันนะครับ ชุดนี้ได้7วันครับ ได้1สัปดาห์พอดี กับบรรยากาศยามเช้าครับที่ อุบลราชธานีครับเช้านี้อากาศมีหมอกหนาครับ มีหมอกหนาช่วงกลางวัน ก็ แดดร้อนนะครับกลางคืน มี อากาศเย็นๆนะครับก็อากาศกำลังดีครับประมาณนี้ ตัวนี้เพศเมียนะครับสีอ่อนๆมาดูทีละตัวนะครับ อานก็เป็นกลุ่มอานใหญ่นะครับ เป็นกลุ่มอานใหญ่ ทีละตัว สีดำก่อน อันนี้เพศเมียนะครับสีดำ มอมมอมครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวผู้ นะครับ แม่มาแล้ว ช่วงนี้ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายครับเพราะว่าแม่เขาจะ ทำความสะอาด นะครับก็บำรุงที่แม่อย่างเดียวครับ ตัวผู้นะครับตัวนี้ ดูอ่านครับ หัวโตๆครับ กิโล5 บาท <laughs> ส่วนตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับอีกคอกนะครับตัวนี้ คนละคอกกันกับ4ตัวเมื่อกี้นะครับ นี่ ตัวนี้ชื่อ ตีเล็ก <laughs> เป็นเพศผู้นะครับ สีกลีบบัว ดูจะ ตัวเล็กกว่าเพื่อนอยู่นะครับช่วงนี้ เดี๋ยวก็ทันกันครับ ตีเล็กนี่เป็นขน2ชั้นนะครับ แม่พิงกี้นี่น่ารักนะครับเลี้ยงลูก ทั้งสองคอก นะครับดูแลอย่างดีเลยครับ ก็อีกประมาณ 5 วัน นะครับ เพราะว่าลูกสุนัขก็จะลืมตาในสัปดาห์ที่2นะครับ ประมาณ 5-7 วันนะครับ เพราะตอนนี้ได้ 7 วันแล้ว นะครับ พอสัปดาห์ที่2ก็จะเริ่มลืมตา นะครับ มีบางท่านถามมาว่ามีตัวลิ้นดำไหมนะครับ ก็มันก็ยังบอกไม่ได้นะครับ เพราะว่า ลูกสุนัขนี่จะเห็นลิ้นดำบาง ก็ชัดเจนเลยนี่ก็คือช่วงประมาณ สัปดาห์ที่2ถึง3นะครับ จะเห็นเป็นลิ้น แต่ว่าบางตัวก็เห็นลิ้นเริ่มเป็นจุด นะครับ น่าจะมีตัวลิ้นดำเพราะว่าในคอก4ตัวนี่ตัวนี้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 นี่นะครับ พ่อแม่เขา ลิ้นดำทั้ง2ตัว นะครับ ส่วนตัวนี้นี่พ่อลิ้นดำนะครับ แม่ลิ้นป่าน นะครับ ก็ติดตามกันได้ครับท่านใดสนใจนะครับ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลการติดต่อไว้ที่ ด้านล่างของคลิปนะครับ ตรงข้อมูลเพิ่มเติม ลอง สอบถามกันเข้ามาได้ครับ ทั้งหมายเลขโทรศัพท์ หรือ จะเป็นช่องทางสื่อสารทางเพจ Facebook นะครับ ก็มีเดี๋ยว ทิ้งข้อมูลไว้ให้นะครับ เต็มกระมังพอดีครับ <laughs> 6 ตัว ตัวนี้จะเป็นขน ประมาณ จะไม่ใช่กำมะหยี่สั้นเตียนนะครับ มีขน นี่มีขน ตัวนี้จะเป็นขน2ชั้นนะครับตัวนี้ก็2ชั้นตัวนี้ก็2ชั้น นะครับตัวนี้ขนกำลังสวยครับสีกำมะหยี่ตัวนี้ นะครับขนกำลังดีเลยครับประมาณนี้ดูแลง่ายครับ ถ้าสั้นเกินไป ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย นะครับแต่ว่าถ้ายาวเกินไปก็ไม่สวย นะครับขนประมาณนี้นะครับกำลังดี นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับฝากติดตามคอกแดนดอกบัวนะครับก็จะอัปเดตสถานะ ของเด็กๆนะครับเป็นระยะระยะ นะครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ